ไม่ได้กลับ
กลับมานี้ค่ะ
โชคดีเดินทางปลอดภัย
วันเกิด
เจอตัวจริงงามคุณจะได้ภาพ
ขอบคุณค่ะ
รับพรจ้า สัพพโรโควินาสตุมาเตภววันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะพิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจาจิโนจตารโรธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลังบุญรักษาคุ้มครองคุ้มครองเทวดาปกป้องคิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองอยู่ดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเด้
ค่ะสาธุค่ะเย็นจังเนาะอากาศนะ
อ โอ้โหอากาศอาจจะสั่น
สั่นเนาะเดินแต่เช้า
แถวคุณโอ้ยกรุงเทพมหนาวเนาะ
หนาวค่ะ ท้องฟ้าแจ่มใสปลอดโปร่ง เดี๋ยวรออีกพระอีกหนึ่งวัดค่ะ พาเดินชมกับ นี่ก็ซอยไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง บ้านเราก็อยู่หลังเดียวโดดๆ สวัสดีค่ะตาอ้วนสวัสดีค่ะ ดอกทองอุไรสวยเนาะ อากาศหนาวหน้าแห้ง <laughs> ดี ดอกไม้กับหน้าอันไหนจะบานกว่ากันเนี่ยฮะ สวยครับ แล้วก็มะม่วงนู่นช่อเต็มเลย เดี๋ยวเดินไปหาคุณยายแป๊บหนึ่ง ต้นพริก เข้า มียอดมะม่วงค่ะ ดอกมะม่วง ชึบชึบชึบอุ้ยพระมาแล้วสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณป้า
สวัสดีลูกมาเมื่อไหร่
มาเมื่อวันก่อน
นะคะสบายดี
ค่ะเอ้ยยังสวยอยู่สบายดีค่ะพระมาแล้วเดี๋ยวกลับไปใส่บาตรก่อน
ไป
<laughs> คีเอเตอร์ <laughs> น่าหนึ่งเนาะ ไปรอใส่บาตรกันเด้อ น้องหมาก็ใส่เสื้อด้วยหนู ข้ามถนนก่อน เจ้าอย่ามองฉันแบบนั้น ไม่ดูดอกหญ้าสวยจัง เดี๋ยวจะไม่ทันใส่บาตรเพราะ รอพระก่อน ยังทุ่งนา อะไรพระมาแล้วเจ้าสองตัวนี้ แล้วก็มีขนมใส่ด้วย เป็นปลาทอดนะคะวันนี้ ก็มีกระติบข้าวเหนียว นี่ รอสักครู่ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปวัดเหรอ
เออสวัสดีค่ะ จึ๊บจึ๊บ สวัสดีค่ะ
กลับไปได้นะ
กลับมาดีจ้ะ
โชคดีปลอดภัย
จ้า
เห็นไหมมันซอยขัดดิ
ใช่ครับ happy เลยครับ เฮ้ยสวัสดีครับพระเอกพระเอก เรียบร้อยนะคะ สาธุด้วยกันค่ะ